คุณผู้ชมครับ เราจะพาคุณผู้ชมมาฟังคอนเทนต์ของพีม - พัชรพล อินทนี มิดฟิลด์ดาวรุ่งของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราอีกคนหนึ่งกันดีกว่านะครับ ก่อนหน้านี้ก็ได้ฟัง ไอดอลของซันดี้วงเดรีไปแล้ว คราวนี้ก็มาถึงคิวของพีม - พัชรพล อินทนี รวมไปถึงเกมในบ้านที่เจ้าตัวประทับใจกันอีกด้วยล่ะครับ ไอดอลของเขาจะเป็นใคร และเกมที่ประทับใจในบ้านของพีม - พัชรพลจะเป็นเกมไหนนั้น ตามไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
ถ้าพูดถึงในบ้านเกมในบ้านของเราเกมไหนที่นักฟุตบอล SCG เมืองทองยูไนเต็ดประทับใจที่สุด
ครับ
ก็มาถามพีมดีกว่าฮะว่ามีไหมไม่ต้องเป็นผู้เล่นก็ได้เป็นคนดูก็ได้ตอนนั้นเป็นเด็ก Academy อะไรอย่างงี้ก็ได้มีไหมเกมที่เราประทับใจ
ก็น่าจะเป็นเกมที่เรา ชนะ บิสเบนโลครับ
อืม อืม
ที่พี่เจเลี้ยงเข้าไปยิงใน เลี้ยงเข้าประตูเลย
อืม
ครับ
ครับเป็น FC แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มซึ่งไปได้ไกลด้วยปีนั้นทำไมถึงชอบจังหวะนั้นหรือเกมนั้น
เขาแบบดูเหนือเลยครับเหนือเกินอะ
เออนะโดยเป็นทีมที่จากออสเตรเลียด้วย
<laughs> ใช่ครับ
นะครับบรรยากาศตอนนั้นนั่งดูอยู่ตรงไหน
ก็ที่ academy ครับที่นั่งของพวก
อืม
academy
ครับก็อยู่มุมๆขอบๆสักนิดหนึ่ง
ใช่ครับ
เฮไหมอยากรู้ว่า Academy เวลาทีมใหญ่ยิงได้เฮ
เฮครับ โอเฮครับเฮทุกคน
ตัวเฮตัวเกรียนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> ถามไอดอลดีกว่าไอดอลของพีม เราเคยอ่านมารู้แหละว่าชอบพี่แบ็คอาทิตย์
<laughs> ครับ
แต่ถ้านอกจากพี่แบ็คอาทิตย์มีไหมฮะ
อืม ก็ ตอนแรกชอบพี่แบ็คนะครับพอหลังมาก็ชอบพี่เก่งเนี่ยครับอดิศร
อืม อ้าวจริงเหรอ
<laughs>
ทำไมอะ
ก็ตอนแต่ก่อนเล่นกองหลังอะไรเงี้ยก็คือชอบทั้งสองคนอยู่แล้วดูตอนแกเล่นซีเกมอะไรเงี้ยครับคือชอบ
เออ อืม อืม
อย่างพี่แบ็คเนี่ยผมชอบแกแบบใจสู้แกแบบ
อืม
เซนส์บอลอะไรเงี้ยดีมากเลย
อืม ครับก็เหมือนแบบผ่านวิกฤตในชีวิตตัวเองมาเยอะแยะผ่านอุบัติเหตุมาเยอะแยะผ่าตัดก็เยอะแยะแต่ก็ยังกัดฟันสู้ตอนนี้ก็ยังเห็นกลับมาสู้ที่ตราดนะ
ใช่ครับ
นี่คือบุคลิกนักสู้
ครับ
นะครับส่วนพี่เก่งก็
มืออาชีพครับ
มืออาชีพทั้งในและนอกสนาม
มืออาชีพมาก ครับ
ใช่ไหมครับอะเห็นว่าผมยาวช่วงนี้มันตัดผมไม่ได้
ครับ
มีวิธีการไหมมองยังไงไว้ในเรื่องของการตัดผมเนี่ย
ก็ไว้ไปก่อนครับ
ไว้ไว้ก่อนนะ
ครับอยู่ห้องก็คาดผมเอา
ไอ้หยาเราเห็นอยู่ส่งคลิปมาให้
ครับ
ไม่คิดจะแบบดีไซน์การตัดเองซื้อแบตเตอเลี่ยนมาตัดเองอะไรงี้
ไม่เอาครับไม่ไว้ใจคนตัดให้ครับ
<laughs> หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเขามีพี่น้องนะฮะมีพี่น้องหน้าคล้ายกันด้วยมีพี่น้องกี่คน
ครับ สามคนครับรวมผม
3คนผู้ชายหมดเลย
ชายหมดเลยครับ
หน้าคล้ายกันหมดเลย
คล้ายๆครับ
คล้ายๆกันเลยแล้วอยู่ด้วยกันด้วย
อยู่ด้วยกันครับ
ทำไมถึงมาอยู่ด้วยกันช่วงเนี้ย
ก็ดูแลกันครับเพราะที่บ้านพ่อแม่ก็
อา
บางทีพ่อยังทำงานอะไรเงี้ยครับก็ให้เรามาดูแลเหมือนแบบ
อืม
ถ้าน้องอยู่คนเดียวน้องไม่ออกกำลังกายก็ให้เราคอยคุมอะไรเงี้ย
อืม อืม น้องของพีมก็นึกภาพหน้าเหมือนพีมนะครับแต่ตัวจะ บางๆผอมๆ
แต่ก่อนอ้วนครับเดี๋ยวนี้เริ่มผอมแล้ว
แต่ก่อนอ้วนใช่ไหมฮะ คือพี่เคยขี่มอเตอร์ไซค์ไปติดสี่แยกไฟแดงไอ้พีมทำไมไม่ทักพี่วะพี่ก็หันไปมอเตอร์ไซค์ข้างๆโอ้มันจำพี่ไม่ได้อะใส่เสื้อเชลซีด้วยสรุปไม่ใช่
ไม่ใช่ครับพี่ถ้าขับมอเตอร์ไซค์น่าจะพี่ครับ
น้อง อ๋อน่าจะพี่มาสองคนเลยมาสองคนเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมด อ๋อ
นะฮะ ครับผมเป็นช่วงโควิดดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ก็อยู่บ้านครับอยู่ห้องอยู่คอนโดอะไรเงี้ยก็
อืม ครับ
หาอะไรทำครับเล่นเล่นเกม
เออเล่นเกมแล้วเล่น PlayStation อะไรอย่างงี้บ้างไหม
เล่นครับเล่นตลอดครับ
ถ้าเล่นเกม Play ที่เป็นนักเตะไทยมักจะใช้ใครเล่น ที่หยิบมาใช้บ่อยมากเลย
อ่า ถ้าเล่นเล่นออนไลน์ก็มีในทีมก็มีพี่เจพวกที่อยู่ญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อหยิบมาใช้
ก็มีในทีมมีในทีมครับ
ทำไมต้องหยิบอุ้มพี่มุ้ยหรือ
กวนๆครับอินดี้ครับปกติเขาไม่ใช้เราใช้ครับ
พี่เจ อินดี้ อ่าครับแล้วจะเก่งเหมือนในตัวจริงไหมในเกม
อืม
<laughs>
<laughs> ก็พอใช้ได้ครับพอใช้ได้ครับ
พอใช้ได้ เลเวลของการเล่นเกมของพีมอยู่ที่เลเวลไหนมีเต็ม10
ไม่รู้ครับเจอได้
นี่เจอได้นะฮะโอเคขอบคุณมากครับพีม
ครับครับ
thank you ครับน้องครับ
แหมช่วงนี้การทำคอนเทนต์ของแอดก็ยากสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าสโมสรกิเลนผยองของเราก็ปล่อยให้นักเตะพักผ่อนกัน ก็อย่างที่ทราบกันว่าอีก 5 เดือนกว่าๆเกือบ6 เดือนนะฮะฟุตบอลไทยลีกถึงจะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นว่าเดี๋ยวแอดจะพยายามหาคอนเทนต์ที่น่าสนใจมาให้แฟนคลับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราให้ชมกันในแต่ละวันก็แล้วกันนะครับ จะพยายามนะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเมืองทองทีวีของเราด้วยนะครับ